The Moment Podcast Moment ดีๆ มีได้ทุกวัน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Moment Podcast Moment ดีๆ มีได้ทุกวันนะครับ คุณอยู่กับผมยุทธนาอยู่สวัสดิ์นะครับ ก็แขกรับเชิญของผมในวันนี้นะครับ น่าจะเป็นที่รู้จักกันของหลายๆคนนะครับ แล้วก็ในหลาย ๆ วงการด้วยนะครับ เอ่อ วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกับเขาถึงแรงบันดาลใจนะครับ แล้วก็ความสำเร็จนะครับ แล้วก็จุดเปลี่ยนในอาชีพที่พลิกชีวิตของเขา ยินดีต้อนรับพี่จอมนะครับ ภูมิพันธ์ เอี่ยมปรเมศวร์นะครับ สวัสดีครับพี่จอม
สวัสดีครับต้องขอเตือนนะครับก่อนจะชมหนังชมอะไรต้องมี warning <laughs> ต้องขอเตือนนิดนึงว่า
ยินดีเลยฮะพี่จัดมาเลยฮะ
เมื่อกี้เนี่ยที่คุณยุทธพูดแนะนำถึงพี่ว่าคนหลายๆหลายๆวงการคนจะรู้จัก
ครับ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยจะไม่มีใครแย้งแต่เด็กสมัยนี้เนี่ยคงจะแบบฮะใครทำไมไม่รู้จัก
<laughs>
วันนี้เนี่ยนะฮะต้องออกตัวนิดนึงว่าคนที่รู้จักพี่มาก่อนฟังแล้วอาจจะก็คงจะสนุกกันนะแต่คนที่ไม่รู้จักพี่มาก่อนฟังแล้วต้องบอกว่าอย่าหมั่นไส้มันจะบอกถึงว่าชีวิตพี่มี
ครับ ได้
rise and fall คือมีขึ้นมีลง
ครับ เข้าใจ
เพราะฉะนั้นที่ขึ้นที่ดีมากๆเนี่ยมันก็จะบอกให้เห็นถึงสัจธรรมว่ามันมีลง
ครับ ครับ
นะฮะแล้วกว่าจะมาถึงตรงนี้มานั่งตรงนี้ได้มันขึ้นลงเป็น roller coaster เพราะฉะนั้นฟังด้วยใจเป็นกลางแล้วคุณจะสนุกและจะได้อะไรจากวันนี้เยอะ
ครับผม
มากๆนะครับ
อ๋อ วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่จอมมากๆเลยนะนะครับ
ขอบคุณที่กล้าเชิญพี่มา
<laughs> วันนี้ผมอยากให้พี่จอมเล่าถึงถึง moment ต่างๆ ที่เคยเกิดขึ้นในแต่ละช่วงของชีวิตของพี่นะครับ
ครับ
เพราะว่าผมผมเชื่อว่าอย่างเมื่อกี้ที่พี่บอกนะครับ ประสบการณ์ของพี่เนี่ยผมเชื่อเลยว่ามันมันจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กรุ่นใหม่ๆหรือหลายๆคน
แน่นอนเลยฮะมั่นใจมากๆวันนี้ที่มาเพราะเหตุผลนี้เลยนะ
นะครับ อ๋อครับผม
เพราะรู้สึกว่าจะตายไปโดยที่ยังไม่สอนเด็กรุ่นใหม่ไม่ได้
เมื่อกี้พี่บอกพี่พี่จอมกลับมาจากเมืองนอก พี่จอมเคยอยู่ที่ New York
พี่อยู่ New York ไปอยู่ที่บอสตันก่อนไปอยู่โรดไอแลนด์แต่ว่าเรียนปริญญาโทพี่เรียน
ใช่ไหมฮะ ครับ
Hotel and Tourism Management
ครับ
นะฮะเรียนปริญญาโทมันแค่ สองสาม วันวันละ สองสาม ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเวลาที่เหลือนี่คือพี่ทำงานและเที่ยว
ครับ ทำอะไรบ้างอะพี่
ทำเสิร์ฟอาหารนะแล้วต้องเข้าใจอย่างบอสตันที่เป็นเมืองที่หรูหรูหราคุณหนูร่ำรวยมหาเศรษฐีทั้งหมดก็เลยไม่มีใครทำงานมีพี่เขาแทบจะแบบหนึ่งในร้อยที่ทำเพราะพี่เป็นคนอยากพี่ไปเพราะพี่จะไปหาประสบการณ์
อ๋อโอเค อ่า ครับ อ่าอ๋อโอเค
แล้วพี่ก็เป็น center of attention เพราะว่าพี่ได้ไปเป็นแดนเซอร์คลับอีกคลับหนึ่งซึ่งใหญ่มากชื่อ Cat Club
อ๋อโอเค
และ Europa ซึ่งสองคลับนี้เด็กบอสตันไม่มีใครไม่รู้จักเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะมันก็สนุก
ครับ
พี่ก็ไปเต้นอาทิตย์สามวันสองวัน
อ๋อ
แล้วก็เดินเข้าขับนู้นขับนี้เดินเข้านี่แต่งตัวแบบใส่เมื่อก่อนนี่ผอมกว่านี้ครึ่งหนึ่งฮะใส่แบบ
อ่าอ่าอ่า อ่า
hot pants top boot โอ้สนุกมากยังมีรูป <laughs> ไม่ได้ติดมางั้นยังมี
ก็เรียกว่าเราใช้ชีวิตเต็มที่เลยว่างั้นอืม
ที่สุดจนในที่สุดมีเพื่อนพี่คนหนึ่งแล้วกัน
ครับ ที่
ชื่อคุณโจประสบสุขทวินเวชกุลอ่านึกออกละอ่าอ่าเขาก็มาเห็นพี่
ที่ New York อ่าโอเค ครับ
ที่คลับ
อ๋อเห็นพี่เต้นอยู่
เก๋มากเต้นอยู่บน แล้วคลับพี่ได้บอกแล้วเป็นคลับแบบ
เออเออ
straight club นะฮะแล้วคนแต่งตัวแบบสมัยเขาเรียก
อ๋อโอเค
dress to the nine เพราะฉะนั้นทุกคนจะแต่งตัวไปฆ่ากันออกมาฮะ
ครับ อ่าอ่า
แล้วพี่เนี่ยก็จะต้องใส่ที่สุดของที่สุดของคนที่ก็ยืนข้างล่างอะแล้วมันมีโพเดียมให้พี่อยู่ข้างบน
แล้วเราก็เป็นหนึ่งในนั้น อ่า
คิดดูสิแล้วมี spot follow spot ให้พี่เป็นเอเชียคนเดียวที่เหลือเป็นอเมริกัน
อ๋อในแดนเซอร์ทั้งหมด
อีกสี่คน
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
คิดดูสิ แล้วพี่ขึ้นเป็นเอเชียคนเดียว แล้วก็คือสนุกมากแล้วเพื่อนพี่คนนี้คุณโจเนี่ยเอ่อนะฮะอยู่ Saint Regis ก็มาเห็น
ครับ
เขาบอก oh my god แบบอยู่ต้องไปอยู่โรงแรมผมแล้วล่ะ
อ๋ออ่าฮะ
เรียนจบมาเนี่ยคุณต้องไปสมัครเลยนะ เพราะที่นี่มีแต่แบบเอ่อ
อ่าฮะ
head of state มี celebrity work
ครับ
เอาเป็นว่าที่เมือง New York ที่ New York เนี่ยนะฮะ
ครับ
มี ยู เอ็น United Nations เอ่อ
ครับ
Broadway
ครับ
เพลง
ครับ
วงการเพลงทั้งหมดอัดเสียงอะไรอยู่ที่นั่น
ครับ
หนัง
ครับ
ซัมเมอร์นี่คือถ่ายทุกคุณไปใน New York ช่วงซัมเมอร์คุณจะเห็นหนังถ่ายอยู่ที่นั่น แล้วบริษัทบริษัทอยู่ที่นั่นหมดเอาเป็นว่ามันเป็นศูนย์กลางของ
อือฮึอือฮึ
top ของทุกอย่างอยู่ที่นั่นนะ
ครับผม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบุคคลที่เป็นครีมของทุกๆคะแนนเนี่ย
อ่าฮะ
อยู่ที่นั่นหมด
ครับแล้ววันวันที่เพื่อนพี่มาชักชวนให้พี่ไปทำงานที่ St.Regis ใช่ไหมฮะเมื่อกี้
ใช่
อันนั้นคือพี่ตัดสินใจแล้วพี่ไปแล้วสมัครแล้วได้เลย
คือมาฮะคือเขามาบอกเนี่ยพี่ก็เตรียมตัวแล้วไงว่ามีมี
อืม
goal แล้วว่าถ้าเรียนจบต้องไปโรงแรมนี้
อืม
คราวนี้เวลาระหว่างนั้นน่ะพี่บอกว่าพี่เจอคุณโจเนี่ยตอนประมาณปีแรกของการไปเรียนใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นอีกหนึ่งปีเนี่ย
ครับ อ๋อ
พี่ set goal ไว้แล้วว่าพี่จะไปที่นี่แล้วพี่ก็เวลาไป
เข้าใจ อ่าเข้าใจ
New York เนี่ยพี่จะไปโรงแรมที่ดีที่สุดของ
อ๋อ
New York มันจะมี
เพื่อไปเพื่อไปดูก่อน
ใช่ไปดูมันมีบอลมันมี Waldorf Astoria มี
ครับ
The Pierre มีอะไรสารพัด
ครับ อืม
พี่ก็ไปดูก็ทำ research นู่นนี่นั่น แล้วมันจะมีโรงแรมแบบสไตล์ที่เป็นคลาสสิกเป็น
ครับ
European style กับโรงแรมที่เป็น
อืม
modern
ครับ
ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยโรงแรมที่เป็น modern มีของ Ian Schrager ที่พี่บอกเนี่ย
อืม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 ครับผม
มีมีที่เดียว ไม่มีมี chain เดียว
ครับ
นะฮะแล้วก็มี Paramount มีอะไรเงี้ยอยู่แถวๆ
ครับ
Times Square เพราะฉะนั้นพี่ก็เห็นความแตกต่างละ
ครับ
นะฮะว่าเออมันมีมันมีอยู่สองคู่สองโลกอยู่อยู่ในประเภทของโรงแรม
อืมอืมอืม
คราวนี้พี่ก็รู้แล้ว yes Saint Regis เนี่ยมันขึ้นโพยที่หนึ่งหมดของการสำรวจ
อืมอืมอืม ครับ
แล้วพี่ก็ดู guest คนที่เป็นแขกพักที่นั่นดูประวัติของโรงแรม
อ๋อ
พี่มีความรู้สึกว่า นี่แหละคือที่ที่พี่จะไปที่สำคัญที่สุดก็มีราชวงศ์บ้านเรา พอถึงเวลาที่พี่รับปริญญาเสร็จละที่อเมริกาเนี่ย
ครับ
ใครจะได้งานเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบ
ยากมาก
มันเปอร์เซ็นต์มันน้อยมากน้อง จะเล่าให้ฟังถึงว่าความที่มันเป็น destiny อะไรที่มันเป็นของเรามันก็เป็นของเรา
อ๋อ
มาถึงตอนสมัครงาน
ครับ
โรงแรมทั้ง เก้า โรงแรมเรียกพี่ one after another
ครับ
ทีละตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดบอกว่ามัน step มาก แต่เชื่อไหมว่าพี่พลาดหมดเหรอ
นะ
พลาดโดยที่ ไม่ควรจะพลาด อย่างเช่นคะแนนทุกอย่างได้เต็มหมดเลยนะฮะ
อืม อืมอืม
สมพงษ์สัมภาษณ์เขาชอบพี่มากเลย
ครับ
แต่ว่าคุณจะต้องไปสอบเป็นเหมือน aptitude test ดูคลิปวิดีโอเงี้ยแล้วก็ตอบ
ครับ
ถ้าแขกให้คุณเอาหมาไปเดิน คุณจะเดินเดินข้อข้อสองเออตอบ A B C D อย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
พี่หายไปคะแนนหนึ่ง เขาก็บอกว่าฉันเสียใจมาก
<chuckles> สวยมากเลย
<laughs> เสียใจมากคือมาให้บอกว่า
<chuckles>
เหมือนเป็นไม่ใช่โชคของ you ที่ต้องอยู่ที่นี่
อาๆ ครับ
เพราะฉะนั้นเขาช่วยพี่ถึงขนาดที่ว่าพี่จำได้เลยเขาโทรไปหา Waldorf Astoria ฉันมี candidate candidate คนหนึ่งที่ I don't want to lose him
ครับ
เขาก็เลยส่งพี่ไป พี่ก็
อา
ไปแสดงอะไรที่มันแบบเหมือนกับไม่ใช่โชคชะตาของเราอีกไปตอบอะไรโง่ๆอ่ะน้อง
อาอาๆ
คือแบบ
ๆ ๆ ๆ ก็เลยไม่ได้
ก็เลยไม่ได้
อา
รู้ตัวด้วยนะเหมือนเหมือนผีผลักอ่ะ
อา ครับ
คือตอบแล้วเราไปได้ยังไงอ่ะ
เออ
นึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นในที่สุดเนี่ย
ครับ
เวลาจะหมดแล้วเหลืออีกสองวัน Saint Regis ยังไม่เรียกพี่เลย
ครับ
ซึ่งพี่ส่งใบสมัครไปตั้งแต่กับคุณโจแล้ว
อืม ๆ ๆ
ใช่ไหมฮะก็ยังไม่เรียกพี่เลย
อืม
ซึ่งพี่ก็เลยเป็นคนกล้าไงกล้าแต่ไหนแต่ไรพี่เข้าไปที่โรงแรมเลย
อา
พี่ก็ไปตรงล็อบบี้เลย ถาม security โทรศัพท์อยู่ไหนโทรลงไป
ครับ
human resources
อะฮะ
พี่ก็บอกว่า I ส่งเรซูเม่มานานมากแล้วนะทำไมไม่มีใครเรียกสักที
ครับ อืม ถามเลย
ถามเลย I มาอยู่ที่ล็อบบี้
<chuckles> อา มาถึงแล้วด้วย
มาถึงแล้วด้วย
อา
you อยากฉันอยากจะ
สัมภาษณ์เลยไหม
สัมภาษณ์กับให้ไหมเลย
เออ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 
อาสิกล้าไหมไม่มันมันคือสมัยก่อนเป็นอย่างนี้น้อง
อาใช่
ใช่ไหมฮะ
มันต้อง ต้องกล้าได้กล้าเสียผมว่าอา
มัน ไม่ไม่มัน มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นโปรโตคอลเลยนะถ้าส่งไปแล้วยังไม่เรียกต้องเขียน
อ๋อเหรอครับ โทรตาม
เอ่อถ้าไปสัมภาษณ์แล้วต้องส่งจดหมายไปขอบคุณ มันมีโปรโตคอลของสมัยก่อนพิธีรีตอง
อาๆ ๆ
เพราะฉะนั้นพี่โทรถามแล้วเขาก็เลยบอกว่า you ลงมาเลย
ครับ
พอลงมาปึ้งอย่างที่พี่บอกอ่ะพี่เป็นคน proper proper นี่เป็นคนที่ที่เรียกว่าถูกกาลเทศะโหแต่งตัวแบบจำได้เลยใส่สูท
อืม
Bill Blass ซึ่งสมัยก่อน Bill Blass นี่สูทแบบโก้มากแบบคลาสสิกสุดๆ
ครับ อื ม ๆ ๆ
แล้วพอดีเป๊ะแบบเข็มหล่นลงไปแบบไม่ถึงพื้นอะ
ครับ
พอดีสุดๆลงไปคุย
อะฮะ
แล้วเรื่องสัมภาษณ์เนี่ยพี่เป๊ะมากนะวะกล้าเป็นคนกล้าเรื่องเรื่อง
อื ม ๆๆ
ถ้ากลัวซะแล้วเนี่ยนะฮะมันจะไปบล็อกทุกอย่างหมดเลยซึ่งพี่ตอบตัวเองว่าพี่ทำสิ่งที่อยู่ข้างหน้าให้ดีที่สุด
อืม ครับ ครับ
พี่จะไม่มีคำว่ากลัวอยู่ข้างหน้าข้างหลังข้างๆบนข้างล่างไม่มี
อื ม ๆ ๆ
เพราะฉะนั้นพี่ตอบประทับใจของคนด่านแรกแล้วเขาก็ส่งพี่ต่อไปตึ้ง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 ห้าด่าน
ครับ กว่าจะได้
วันเดียวห้าด่านวงเล็บ
โอ้โฮ สัมภาษณ์ ห้า รอบ เงี้ยเหรอ?
ห้ารอบคือจากนี่ไปคนนี้คนนี้ไปถึง director of นี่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 จนไปถึง จี เอ็ม
อ๋อ
แล้วสัมภาษณ์เสร็จพี่ก็
ภายในวันเดียว
วันเดียวนะฮะสัมภาษณ์เสร็จพี่ก็ลงกลับมาที่
ครับ
ฝ่ายบุคคลอีกที
ครับ
เขาก็บอกว่าทำหน้าเฉยๆอ่ะคน New York อ่ะนะ
อืมอื ม ๆ ๆ
um okay thank you Mister Imperamus um we'll contact you back
อืม อา โอเคตามสูตร
แค่นี้แบบ พี่ก็พูดอะไรหน่อยให้ความหวังก็ยังดีแล้ววะ
อืมเออ เออ เออ
ก็ไม่มีก็เลยกลับไปนอนบ้านเพื่อนอ่าคืนสัมภาษณ์นะฮะกลับไปนอนจะยังไงล่ะไม่มีใครเรียกแล้วหมดอาทิตย์แล้วเดี๋ยวก็ต้องกลับไปหาพ่อแม่ละปรากฏว่าสิบโมงเช้าวันรุ่งขึ้นพี่ก็ได้ยินเสียงเพราะพี่นอนห้องรับแขกพี่ได้ยินเสียงโทรศัพท์ในห้องสิบโมงเช้าพี่ได้ยินเสียงรับโทรฮัลโหลพี่ก็
เออ อื ม ๆ ๆๆ ครับ อือฮึ เออ
งืมงามงืมงาม
เออ <chuckles>
แล้วพี่ก็เงี่ยหูฟังว่าคือใครไม่ได้คิดหรอกนะว่าจะเป็นเราก็คิดว่าจะมีเพื่อนคนไหนจะชวนไป
เออ เออ เออ
Bergdorf Goodman ไป Saks Fifth อะไรอย่างเงี้ยมาเพราะอยู่นู่นเนี่ยถ้าไม่มีอะไรทำเราก็ไปไปเดินเล่นกัน
ครับ ครับผม
สักพักก็ได้ยินเสียงประตูเปิด
อืม
แล้วก็มีเสียงกระซิบใกล้ๆบอกจอมจอม
อืม
เขาโทรมา
อืม
อุ้ยใครอะเขายังไม่คิดว่าเป็นเราที่จะเป็นโชคดีหรอกปะพอพี่รับโทรศัพท์เสียงสองฮัลโหลฮัลโหล
อือ เออๆ <laughs>
เขาก็บอกว่า "Is this Mister Imperamus? You got the job." โอ้โหน้อง
moment moment
moment นั้นคือพี่มีความรู้สึกว่าชีวิตฉันไม่ลำบากแน่นอน เพราะ you can make it there, you can make it anywhere
โอเค
เพลงนั้นมันก้องหูพี่อยู่ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่ก้าวเท้าไปอเมริกาตั้งแต่ก้าวเท้าไป New York
พี่เข้าไปทำตำแหน่งอะไรฮะตอนนั้น
อย่างนี้ฮะ พอพี่รู้แล้วว่าตำแหน่งที่พี่จะสมัครเนี่ยคือบัตเลอร์
อ๋อโอเค
พี่รู้แล้วความตั้งใจเลย
นี่คือความตั้งใจเลย
เพราะเขาบอกบัตเลอร์จะเป็นคนที่ใกล้แขกที่สุด
อ๋อ
พี่ก็ฮะ พี่จะได้อยู่กับโดเช่กาบาน่าพี่จะได้อยู่กับ gianni versace พี่จะ เหล่านี้
<laughs>
king queen
เออเออ
ทั้งหมดเลยเหรอ พี่ก็ไม่คิดไปที่ไหนละก็คิดว่าจะเอาที่เนี่ยแหละ
ครับ
ปรากฏพอได้ปึ้งยิ่งแบบ
ครับ
โอ้โห แล้วเขาเขาไม่มานั่งสนใจจะสอนนี่ oh, that's okay, it's fine ไม่มี
แสดงว่าเขา assume ว่าเราเป็นแล้ว
ใช่ อย่างที่บอกอะคนที่เข้ามาเนี่ย เป็น European เป็นสแกนดิเนเวียนที่พูดนี้คือเขาพูดภาษาภาษากันได้เจ็ดภาษาห้าภาษา
อ๋อโอเค
เพราะคนพวกนี้เนี่ยหันมาพูดคนดัตช์ต้องพูดดัตช์หันไปเจอฝรั่งเศสต้องพูดฝรั่งเศสหันไปคือเก่งมาก บางคนพูดอาราเป็น Arabic ได้ด้วยอ่ะมันทำได้ยังไงอ่ะคุณจะต้องเก่งมาจากทั่วโลกที่พูดนี่คือมี
อ่า ครับ
butler ห้าสิบคน
ห้าสิบคน
คนหนึ่งดู สิบแปด ห้องห้องละฟลอร์ละ สิบแปด ห้อง
โอ้โห
นะฮะ เรามีตั้งแต่ชั้น สาม ถึงชั้น สิบเก้า ซึ่งเป็นห้องพัก
อ่าซึ่งซึ่งพี่เป็น butler คนไทยคนเดียว
คนไทยคนเดียวในประวัติศาสตร์ของประเทศ
เป็นคนเอเชียคนเดียวป่ะ
คนเอเชียไม่ไม่เอเชียคนเดียวแต่เขาจะพูดว่าเอเชียที่มาจาก origin แบบบินมาจากเอเชียคนเดียว
อ๋อโอเค
แต่ว่าเอเชียอื่นเนี่ยเขาจะเป็น
ที่ born
เอ่อ born ในอเมริกาเพราะพวกนี้เขาจะพูดภาษาพ่อภาษาแม่เขาได้ด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นพี่เข้าไปด้วยความหวั่นโอ้โห
born in ยูเอส อ๋อโอเค อ๋อ แล้ว อืม
แบบจะสู้ได้ไหมเนี่ย แล้วก็โอ้โหพอเข้าไปก็เจอจริง
อืม
ๆ เจอแบบสิ่งที่ต้องต้องขอบคุณ
เจออะไรเจออะไรบ้างพี่
เจอความยากความโหดความหิน เจอ
หรอ
ความน้ำตาเจอ
คือ เฮ้ยน้ำตาด้วย
โอ้น้ำตาเลยพี่พี่กล้าเล่าเลย พี่เป็นคนไม่ พี่เป็นคนที่ไม่ร้องไห้ด้วยความพ่ายแพ้ในชีวิตอะแต่อยู่ที่นั่นน่ะ
ครับ
พี่ร้องด้วยความพ่ายแพ้แพ้ว่าพี่กลัวปกติพี่เป็นคนไม่กลัวตอนนั้นพี่ร้องว่าพี่กลัวกลัวพี่ต้องกลับบ้าน
อ่าต้องมีบ้าง ครับ กลัวกลัวกลัวอะไรฮะ อ๋อ
<laughs> บ้าน เอ เอฟ คือเอาจริง ๆ ว่าเราไปอเมริกาเนี่ยเราไปกับความฝัน พี่เป็นเด็กทะเยอทะยานมาก
อืม
พอเข้าไปในที่นี้ปึ้งพี่ก็มีความรู้สึกว่า
เออ
พี่ต้องสู้
ครับ
พี่จะต้องสู้จนกว่าพี่บอกตัวเองว่าพี่พร้อมแล้วที่จะกลับเมืองไทย แล้วเอ่อมันไม่มีใครสอนกันไง
ครับแล้วแล้ว
เพราะทุกคนเก่งแล้ว
แล้ว
ฉันจะไม่มี oh it, oh it's fine, oh, you uh, let me do this for you no ไม่มีนะเพราะฉันอยู่ขึ้นมาฟลอร์เท่าฉันเนี่ยเท่ากันหมด
เออ แล้วพี่จอมทำไงฮะ
พี่โชคดีในความเป็นไทยของพี่เนี่ย นอกหลังเลิกงานไปแล้วเนี่ย คนที่เขาคุยกับพี่แล้วเขารู้สึกเขาเขาชอบในความเป็นไทยที่เขาไม่เคยเห็นในชาติอื่น
อืม ครับ
เขาก็จะใจดีกับเราไง
อ๋อเออ
เหล่านั้นก็คือคนที่มา train พี่ มันจะมีสมมติในใน
เออเออ
training period พี่จะ สอง เดือนเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันจะมีนาย A train พี่ สอง อาทิตย์ในเรื่องของ wine
อืม
Miss B train พี่ สอง อาทิตย์ในเรื่องของการแพ็คกระเป๋า
อืมอืม อืมอืม
นู่นนี่นั่นเวียนไปหมดมันจะมีทั้งร้ายทั้งดีทั้งอะไรสารพัด
อื
อันนี้แหละที่พี่ต้องทน
ครับ
เพราะว่ายังถ้าไป train กับคนที่เป็นรัสเซีย อันนี้เราไม่ได้เราไม่ได้เอาเขามาด่าแบ่งแยกนะ คนรัสเซียเนี่ยเขาจะไม่มีรอยยิ้มบนใบหน้าแล้วแววตาเขาจะ
อืม เป็นปกติ
เขาจะเป็นแบบวอดก้า <laughs> oh my god แบบ คือเราเป็นประเทศที่ไปยิ้มอะไรก็
เออ เออเออ
มันมายิ้มทุกสิ่งทุกอย่างยิ้มหมดใช่ไหมฮะ
เออ
แต่ไปอยู่กับพวกนี้เนี่ยหน้าเขาจะแบบแล้วเรายังไม่เก่งอะเนาะปะ
อืมอืม
บางทีพี่เดินเข้าไปเนี่ย I do this um, I do you a favor no you don't do me a favor it's your job
อืม
อย่างเงี้ยเราจะพูดกันเหรอคนไทยอะ ใช่ไหมฮะพวกนี้เขาทำหน้าที่เขาเขาจะไม่มีแบบ hey where you from how's Thailand I love ผัดไทยไม่มี
อืมอืมก็คือสองเดือน อืม อืม
แต่ตั้ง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  go อย่างนี้จริงๆอืม
เออหน้าที่ของบัตเลอร์เนี่ย มันมันมันมีอะไรบ้างฮะ
definition เขาเรียกว่าเขาอธิบายตำแหน่ง butler ว่า a gentleman of a gentleman
ครับ
คือการที่เป็น gentleman ได้เนี่ย you จะต้องเป็นคนที่รู้มารยาทสังคม you จะต้องนู่นนี่นั่นนะฮะ
อืมใช่ อืมอืมอืม
ซึ่งการที่จะไปทำงานให้กับ gentleman เนี่ย
อืม
you ก็ต้องจะรู้ว่า gentleman เขาพูดเขากินอยู่เขาอะไรกันยังไงเพราะฉะนั้น
อืมอืมอืม
เราจะต้องถูก train ให้เป็น
ก็
gentleman ก่อน
ครับมันก็มีความละเอียดอ่อนเนาะมีความเนี๊ยบมากเลยใช่ไหมพี่เนี๊ยบ
มากน้องเราจะต้องเข้าไปอยู่ในห้องประธานาธิบดีอย่างเงี้ยนะฮะ
อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นกว่าจะเข้าไปในนั้นได้เนี่ย you จะไปทำอะไรผิด
มันเออจะ
ปั่นอะไรไม่ได้ใช่ไหมฮะคนมีสตังค์ก็จะยิ่งยาก
เออ ครับ
จ่ายแพงแล้วก็จะต้องได้ทุกอย่างดีที่สุด
อืม
แล้วมันมีคนแบบเดียวกันสามร้อยสิบสี่ห้อง <laughs> น้องลองคิดดู คนเหล่านั้นจะต้องมีความสุขพร้อมๆกัน
โอ้โห
อันนั้นคือปัญหานะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้แขกเรามีความสุขที่สุด
โอ้โห เออ
ไอ้เพื่อนเราอีกสี่สิบเก้าคนมันก็ต้องทำหน้าที่ของเขา
ครับ
เพราะฉะนั้นลิฟต์มีสี่ตัว
อืม
แล้วมีพนักเอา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 แบบใจดีใจดีนะตอนเช้าอยากกินข้าวเพราะมันสองร้อยคนเงี้ย
อืมอืม
ทุกคนอยากได้นี่นั่นนั่นแล้วมักจะได้อยากได้ของที่ไม่มีอยู่ใน list อะ <laughs> อันนั้นคือนิสัยพวกระดับมหา
เออ เออเข้าใจได้ก็คือเราก็คือต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าด้วยก็คือทุกอย่างแหละว่าง่ายๆ
มหามหาเศรษฐี ใช่ ต้องเร็ว
เออแล้วเร็วด้วย
แล้วเร็วแล้วถูกใจเขามากที่สุดไม่มีคำว่า
ครับ แล้ว
no
สองเดือนหลังจากนั้นนี่เป็นเลยไหมพี่
กว่าพี่จะมั่นใจว่าพี่คล่องจริงๆเลยนะนะหกเดือนเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
ครับ
เขาให้พี่เป็นเทรนเนอร์
อ๋อก็คือไป train train คนอื่น
อืมหก เดือนเป็นเป็นหนึ่งในคน train คนอื่น
ภายในหกเดือน
หกเดือน
อ๋อโอเค
พี่ว่าเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
ก็ก็ถือว่าเราใช้ได้นะก็ถือ
ใช้ได้มาก
<laughs> ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ
<laughs> พี่พลไม่ทำตัวพูดอย่าง
<laughs> แล้วแล้วแล้วบอกว่าตัวเองไม่มั่นใจ เออ
พี่จะบอกว่าอะไรเป็นส่วนหนึ่งรู้ไหมที่พี่เด่น
ครับ
พี่แต่งตัวเยอะมากสมัยก่อนพี่ก็แต่งตัวเต็มที่เลย
อืม อืม
อะไรเกิดขึ้นนายพี่เห็น
อ๋อ
นายพี่เป็นคนอังกฤษเขาเห็นพี่มองมองมองปุ๊บเริ่มเข้ามาใกล้ตัวเริ่มมาแตะแตะนี่คือแตะเสื้อ
อืม
fur นะแตะ
อืม
แตะแตะ อุ้ยพี่เดินไปเนี่ยน้อง
เออ
เราเต็มที่แล้วทุกคนน่ะ
จัดเต็มเออ
ทุกคนที่เขามาทำงานน่ะมันเป็นเด็กที่เพิ่งจบ
ครับ
จบจากฝรั่งเศส เพราะฉะนั้นคนพวกนี้เขาก็เป็นนักเรียนเขาก็แต่งตัวล่ะเป็นแบบ conservative French เป็นนู่นเป็นนี่แต่เขาไม่มีใครเป็น
อืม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  ครับ
Gucci Tom Ford มี Gianni Versace ใส่นาฬิกา gold plate
เหมือนพี่จอมของเรา
เออพี่ก็แบบเต็มที่อย่าลืมเป็นแดนเซอร์เอาชุดแดนเซอร์บางอันด้วยใส่ข้างใน
อ๋อใช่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 อ่าเจ้านายอ่านายเห็น
เพราะฉะนั้นนายเห็น นายก็แบบว่าและคนคนยุโรปเออเวลเราไม่เหมาอะนะเขาก็จะ
British
ตัดสินคนไม่เอาน้องเอางี้ดีกว่า คนทั้งโลกอะตัดสินคนด้วยเปลือก
โอเค
ใช่ไหมฮะแล้วเราไปอยู่ในนั้นได้แล้วพี่แต่งตัวน้องกุชชี่ใครจะใส่เดินมาทำงาน Tom Ford ออกมาเป็นคอลเลกชันแรก
อืม
ๆ พี่ใส่รองเท้าหนังแก้ว
อืม
ซึ่งแบบมีมาดอนน่าใส่ออกทีวีคนเดียวในประเทศนั้น
อืมอืม อืม อืม
ซึ่งเขาเห็นพี่ใส่กัน
อืม
แล้วเขาก็ไปลือกันว่าพี่เนี่ยเป็นลูกแบบสุลต่าน ประเทศไทยไม่มีสุลต่านเพราะบ้านพี่อยู่ตรงนี้ห้าสิบแปดกับหกแล้วแถมดูมันแต่งตัวมาทำงานสิ
<laughs> เออ เออ อืม เออเออ
นายก็เลยเดินมาถามพี่
ครับ
ว่าอยากไปทำงานกับ Gianni Versace ไหมเมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี่ยเขาเรียก
อ๋อ
Versace นะเอาไม่เอาเรา
versace โอเค
เราเราอย่าไปนะเพราะเดี๋ยวนี้อยู่มาวันหนึ่งเขามาเปลี่ยน
อ่าเป็น versace
<laughs> พี่อะไปให้สัมภาษณ์ที่นู่นนี่เป็น Versace เพราะว่าอยู่ในนั้นน่ะเขาคุยกันเรียกมิสเตอร์ Versace Versace อันนี้เอาเอาออกก็ได้นะ
ไอตอนตอนที่พี่ขึ้นไปดูแล Versace เนี่ย
อืม
พี่ที่
ต้องเรียกว่าเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนเป็น Versace แล้วเออ
เวอร์ซาเช่ฮะ พี่พี่ได้เป็น Head of Butler ยัง
นี่ไง ยังตอนนั้นเป็นใหม่ๆเลยหกเดือนเองน้องนะฮะ
อ๋อ
อ่ะอ่าเขาก็พี่ก็บอกว่า absolutely แต่ทำท่าอย่าตกใจมาก <laughs> อย่าตื่นเต้นเดี๋ยวเขารู้ตื่นเต้น absolutely I'm honored ปรากฏขึ้นไปเนี่ย
เออ อืม
พี่ก็ได้เอาไปได้ได้ให้ไปอยู่กะดึก
ครับ
เพื่อที่จะไปทำความคุ้นเคยกับข้าวของเขา
อ๋อ
แล้วน้องคิดดูสิว่ายุคนั้นนะ Gianni Versace คือที่สุดของโลก
อ่าอ่าฮะ
แล้วพี่เป็นเด็กอายุ ยี่สิบห้า ตอนนั้น
โห
แล้วพี่ได้ไปเห็นแบบสมุดโน้ตของโดนาเทลล่าซึ่งก็ต้องสารภาพว่าไปเปิดดูนะ
อืม
เพราะมัน <laughs> มันแง้มอยู่
<laughs> นิดนึงขอขอนิดนึงเออ
น้องแล้ว <laughs> มันเปิดอยู่ไม่ มันเป็นหน้าที่ของพี่
อ๋อโอเคอ๋อใช่ใช่อ่าเราทำตามหน้าที่
มันเปิดอยู่พี่ปิดได้ <laughs> เราต้องจัดโต๊ะให้เขาเขาไว้ใจให้เราเข้าไปในห้องนั้นแล้วอะเราเป็นผู้ช่วยส่วนตัวเขา
เออ เออ
ในที่สุดเนี่ย พี่ก้าวเร็วเพราะว่าเรามี sense of fashion เราชอบแต่งตัว
อ่า ครับ
พอเราไปทำงานกับเขาว่ามันเป็นธรรมชาติ
เขาก็เลยชอบเลยล่ะ
ใช่ไหมเอาอันนี้คือนั่นเขาก็ชอบ
อืม
และ attitude เราเนี่ย
อืม
เขาเห็นแล้วชอบโดยเฉพาะเจียนนี่เนี่ยมีวันหนึ่งเขาจะหมุนโทรศัพท์ข้างนอก
ครับ
แล้วโทรศัพท์โทรศัพท์ที่นั่นเนี่ยมันฉลาดมากฉลาดกว่าคนหลายล้านคนพูดได้เจ็ดภาษา
อืม
เขาก็หมุนไม่ออก <laughs> ช่วยฉันหน่อยช่วยฉันหน่อย
อืมอืม
พี่ก็เอื้อมมืออย่างงี้ แล้วก็ไปกดโทรศัพท์
อืม
เขาเห็นนาฬิกาพี่โผล่ออกมา
อืม
เป็นนาฬิกาเจียนนี่ Versace
อ๋อโอเค
ซึ่งจริง ๆ พี่ไม่สมควรจะใส่
ครับ
เพราะว่าพนักงานโรงแรมห้ามใส่ของที่ Rolex อย่างเงี้ยหรือภาษาอังกฤษมันจะไป
อ่าอ่าอ่า
affluent แขกคือใส่แหวนเพชรอะไรเงี้ยซึ่งไม่ควร
ครับครับ อืมอืมอืมก็คือเราอ่า
เราจะต้องแต่งยูนิฟอร์มเท่านั้น
ครับ
ซึ่งอย่างที่พี่บอกอะว่านายพี่
อืม
ยอมพี่หนึ่งคน
อืม
พี่ใส่อะไรเป็นก็ไม่ได้เยอะนะ แต่นาฬิกามันอยู่ข้างในไง
อืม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 
ถ้าไม่ได้เอื้อมไปเก็บมะนาวยาวขนาดนั้นนะเจนนี่เขาไม่เห็นหรอก
อืม อืม
พอเขาเห็นปุ๊บเขาบอก oh you have my watch
อ่า
เขาก็ยิ้ม "Yes,
เออ ค รับ
I love all your design.
อื ม
That's why they put me here."
อืม
เขาก็เดินเข้าไปในห้อง
ครับ
แล้วก็หยิบกระเป๋าตังค์ให้พี่
อืม
หนึ่งใบ "I give it to you."
อืม
กันสนุกสนาน
แล้วอย่างนี้อย่างนี้ในบัตเลอร์ในในก๊วนของพี่เนี่ยสังสังคมของบัตเลอร์นี่มีการแข่งแย่งชิงดีกันไหมพี่
อ่ามีมีตอนที่กำลังจะขึ้นน่ะพี่อะโดนส่วนใหญ่โดนคนเดียวเพราะอะไรมาฮะ
ทำไมฮะ
หนึ่งที่พี่บอกพี่เป็นเอเชียใช่ไหมฮะคนเดียวอ่า
อ่าใช่ไงที่เนี่ยผมที่ผมกำลังจะถาม
แล้วพี่ได้ทำให้เจนนี่เลย
ครับ
คือตำแผนกต่างๆเนี่ยเขาทำงานของเขา
ครับ
อ่าตัวอย่างเช่นอ่า room service
อ่าฮะ
ใครในโลกนี้ส่วนใหญ่ไม่ชอบรับคำสั่ง room service เขาจะทำตามออเดอร์ตึ้ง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 แต่ถ้าพี่มีเจนนี่มาปุ๊บเนี่ยพี่จะเจนนี่ไม่อย่างนี้เจนนี่ไม่อย่างนั้น
อืม เข้าใจได้
ฉันสั่งแล้วฉันขอได้เลยนะฉัน
อ๋อเข้าใจ
คนพวกนี้เนี่ยเขาต้องมารับคำสั่งจากกะเหรี่ยง
อืม <laughs> ก็เลยไม่พอใจ
เข้าใจปะ เขาเลยอยากแกล้งไง
เออ อ๋อเหรอฮะมีแกล้งด้วยเหรอ
มันก็จะ test พี่
อืมอืม
ทำเพี้ยนนิดผิดหน่อยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะฮะ
อืมอืมอืม
เพื่อให้พี่เนี่ยสะดุดหรือให้พี่ช้าลงหน่อย แล้วเดี๋ยวขอเล่าทีหนึ่งเมื่อกี้บอกโดนแกล้งใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
ใครๆก็อยากขึ้นไปทำงานกับ elton john โดยเฉพาะ
แน่นอน
room service
แน่นอน
เอ่อมีครั้งหนึ่ง elton john มีแขกมาประมาณสิบคนน้องคิดดูสิพี่เสิร์ฟทุกอย่างคนเดียว พี่แบบเห็นเด็กสมัยนี้ทำงานอะ สามสี่ห้าคนอะโต๊ะไม่กี่โต๊ะมันยังต้องให้แขกยกมือพี่ไปที่ไหนแล้วแขกยกมือที่หงุดหงิดมาก
เออ อืม
เอ่อพี่ต้องทำคนเดียวแต่วันนั้นน่ะมันยากเพราะทุกคนสั่งนู่นนี่นั่นกันเยอะใช่ไหมฮะ
ครับ อืมอืม
พี่ก็เลยอนุญาตให้ room service ที่มันสนิทกับพี่หน่อยหนึ่ง
ครับ
you ช่วยไป set up โต๊ะให้หน่อย
อืม
เพราะมันมีแขกเขาด้วยพี่ต้องนู่นนี่นั่น
อืมอืม
แล้วเดี๋ยวถ้าพี่จะต้องมา set up อีกเนี่ยแล้ว
อืมอืมมันไม่ทัน
อ่าซึ่ง dining room เอ่อห้องทานอาหารเนี่ยมันก็มันก็เป็น
อืม
connect แบบตรงกลางใช่ไหมฮะ
ครับ
เขาอยู่กันหลายห้องกับทั้งฟลอร์เนี่ยพี่ก็เออเขาไม่เห็นหรอกจริงๆเขาไม่ไม่
ครับ อืม
allow แต่พี่มันสุดความสามารถถ้ามีอะไรนะนายพี่ก็ต้องเข้าใจพี่
อืม
เพราะนายพี่รักพี่มากพี่ก็ปล่อยอีนี่เข้ามา
ครับ อืม
ซึ่ง elton john เนี่ย ในหนึ่งในเอ่อ guest history ที่สำคัญที่สุดเลยคือเขาจะดื่มเขาจะไม่ดื่มน้ำก๊อก
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่ดื่มน้ำก๊อกใน New York เนี่ยเอ่อสมัยที่ยังรินน้ำใน room service จะรินน้ำให้แขกโดยที่ไม่ต้องสั่งน้ำเปล่าเนี่ย
ครับ อืม
เขาจะเอาน้ำก๊อกมากรองก่อน ซึ่งนั้นเป็นสิ่งที่ใครๆก็ทำ
อ๋อ ครับ
ใช่ไหมนอกจากแขกจะสั่งว่าขอ Evian Pellegrino เนี่ยนะ
อืมอืมอืม
ซึ่งเอลตันบางคนชอบเลยนะว่า tap water only
อืมอืมอืม
คือชอบได้กลิ่นนะว่า
อืม
มันกินกินอ่า
อืม
lamb ชอบกินน้ำก๊อกน้ำก๊อกฉันมา
อืมอืม
New York เพราะอยากไปกินน้ำก๊อก
อืม อืม
ต้องใส่เหยือกให้ทั้งวันเลยนะ แต่
อืม
elton john เนี่ยห้ามเอาน้ำก๊อกที่กรองแล้วอะไปเสิร์ฟเวลา room service
อ๋อ โอเค
ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติซึ่งพี่ก็ไม่ให้เขากินอยู่แล้วใช่ไหมปรากฏวันนั้นที่ให้อีนี่เข้าไปช่วยเช็ดเช็ดโต๊ะนะ
เออ ครับ อืมอืม
พี่ก็ตึ๊ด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 พี่ก็อ๋อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย ก็เรียกว่า
อืม
dinner serve ทุกคนก็มานั่งปัง
อืม
เอลตันก็นั่งหัวโต๊ะพอนั่งปึ้งเขาก็
ครับ
อ้าว Shit
<laughs>
พี่ก็นึกถึงว่ามึงแกล้งกูละเนี้ยไม่น่าเลยเนาะไม่น่าเลยปล่อยให้มันเซ็ตโต๊ะแล้วมันรินน้ำมันน้ำก๊อกรินเข้าไปน้อง
เออ เออเออเออ เออ
โอ้โหแล้วแบบ
เออ เออ
เราไม่อยากจะ repeat เขาพูดว่าอะไร
โอ้โห
พี่เสียใจมากเลยนะ เพราะเสียใจที่พี่ไม่เคยทำความผิด
ครับ
ถ้าเป็นคนอื่นกระเด็นกลับกรุงเทพ flight ต่อไปเลยนะฮะ
อืมอืมอืม
<laughs> anyway เขาก็พูดออกมาแบบ F ออกมาคำหนึ่งเขาไม่ได้มาด่าพี่ไงแบบ
ครับ
fucking stupid
อืมอืม
พี่ก็ รู้สึกรู้สึกผิดมันผิดอะเราว่าอะไรไม่ได้
อืมอืมอืม
ซึ่งผู้จัดการเขาน่ารักมาก เขาบอก
อืม
he's kidding อะไรเงี้ยแต่ก็ไม่มีอะไรหลังจากนั้น
แล้วนานไหมฮะกว่าพี่จะได้โปรโมทเป็น Head of Butler
สามปี
สามปี
มันเป็นตำแหน่งที่ยากมากน้อง มันละเอียดอ่อนมากหนึ่ง
อืม อืม
น้องจะต้องเป็นคนที่เอาห้าสิบคนนี้อยู่อะ
เข้าใจได้เลย
น้องจะต้อง
แล้วแต่ละคนด้วย
เป็นคนที่เอาห้าสิบนี้อยู่แล้วถ้าไอ้ห้าสิบคนนี้มันไปอะไรกับแผนกอื่นนะน้องจะต้องเป็นตัวแทนของห้าสิบคนนี้
แล้วแต่ละคนด้วย เออ
ไปจัดการกับที่เหลือทั้งโรงแรม
เข้าใจได้เลยพี่
แล้วน้องจะต้องทำ schedule ให้ทั้งห้าสิบคนนี้
อือหือ
ซึ่งมี seniority ค้ำอยู่ทุกคน
แล้วแล้วแล้วตอนที่พี่ทำเนี่ยโหจากที่ฟังดูเนี่ยพี่พี่มีท้อมั้งไหมพี่
ท้อไหมไม่ท้อแต่มันเหนื่อยมาก
ครับ นั่นน่ะสิฮะ
มันเหนื่อยมาก โรงแรมระดับนี้นะนะในโลกเนี่ยนะเขาจะไม่
อ่า
allow แบบความผิดเล็กๆ นิดเดียวที่ทำให้แขกแบบขมวดคิ้วเนี่ยไม่ได้
ใช่ผมอ่า ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่เนี่ยเป็นคนที่เราก็เป็น perfectionist แล้วเป็นคนเราชอบแก้ปัญหาอยู่แล้ว
ครับ
เราจะมีเบเพจเจอร์อยู่ที่เอว
อืม
บางทีสิบสิบแปดห้องเราขึ้นไปแปดชั่วโมงน้องมันไม่หยุดเลยเหมือนแบบเหมือนอะไรดีที่สั่น
สิบแปดชั่วโมง
สั่นตลอดอะไม่หยุดเลยอะเข้ามาตืดตืดตืดอันนี้คือ request นู่นนี่นั่นนะแล้วพี่ยังมีงาน
ครับ
routine job ที่พี่ต้องทำอะ
ก็คือไอ้ห้าสิบคนที่เราต้องดูแล
บอกว่า แล้วบางวันมีแบบดูแล inventory แบบใน housekeeping ในโอ้ยทั้งหมดทั้งสิ้นต้องเช็คว่าอะไรแล้วมาโดนวันที่ไอ้นี่สั่นไม่หยุดเงี้ยคราวนี้พี่เนี่ยงานพี่มันผิดจากคนอื่นเพราะเป็นงานที่ทำให้คนอื่นมีความสุข
ครับ
มนุษย์ทั่วไปเขาทำงานเขา complete งาน accomplish งานแต่ละวันแต่ละวันจบ
อืมอืมใช่
ใช่ไหมฮะแต่ของพี่เนี่ยพี่ต้องทำให้ทุกคนมีความสุข
อืม
นะฮะ
ซึ่งมันเป็นเรื่องยากมากนะ
ยากมากแล้วมันจะต้องมีแบบสุขเท่านี้สุขมากเท่านี้โรงแรมอื่นจ่ายเท่านี้สุขแค่นี้โรงแรมอยู่
อ่ะ เออมันเป็นเรื่องยากมากนะจากที่ฟัง
มาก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 
แล้วอะไรเป็นถ้าถ้าในลักษณะอย่างนั้นอะไรเป็นที่เป็นแรงบันดาลใจให้พี่แบบจุดจุดไฟให้พี่กลับมาทำงาน
นี่ไงขอบคุณที่ถามนะฮะมันมีไงคนที่แขกที่พอเราทำเสร็จแล้วเราแบบ เหมือนแบบดีใจ
อืมอืม
กับอีแขกที่แบบ U F F F U ขึ้นไปในนี้
อืมอ่ะอ่ะ อ่า
F U U F F F ทุกแบบทุกมากกว่า
อ่า
full stop อะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเราเห็นความแตกต่าง
ครับ
เราจะมีความรู้สึกว่า โทษนะ กูจะทุกข์กับทุก call ที่แขกเพจเนี่ยไม่ได้
อืมใช่
เพราะเรามาทำงานเนี่ย เราเอาเงินไปแลกกับความสุข
อืม อืมอืม
ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นที่ที่เรามาทำงานเนี่ยมันควรจะเป็นที่ที่เรามีความสุข
ถูกต้อง
ต่อไปนี้ทุกเพจที่พี่เรียกมามันคือความท้าทาย
อ่า
ยิ่งมีปัญหาเท่าไหร่ ยิ่ง bitchy เท่าไหร่เนี่ยนะ
ยิ่งยิ่ง
พี่จะต้องเปลี่ยนหน้าคนเหล่านี้
อืมอืม
ให้มันรักพี่ให้หมดเลย
เออ
แล้วพี่ทำได้
อ๋อโอเค
เพราะพี่ตัวใหญ่
เออเออ
แขกกลัวจริงๆแล้วน้องมีแขกคนหนึ่งเป็นคนดังมากเสียชีวิตไปเป็น director และ producer หนังพูดไปน้องต้องรู้จัก เดี๋ยวจบรายการมาถามพี่ได้ คือแขกพวกนี้น้องเขาจ่ายเงินแล้วขอให้มันยากอะในห้องเขาจะมีเขาเรียก
ครับ
tall boy เป็นเหมือนชั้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 นสูงประมาณเท่านี้
อืม
ในทุกชั้นเนี่ยเป็นกางเกงใน Calvin Klein ได้ค่าโฆษณาไหมเนี่ย
ครับ
ประมาณสองร้อยตัว
อืม
ซึ่ง
เออ
เขาหยิบหนึ่งตัวเหมือนลังถึงนึ่งซาลาเปากันนะ
อ่า
หยิบตัวเดียวนะ แล้วในทั้งนั้นมีสองร้อยตัวนะ
ครับ
เราจะต้องห้ามให้มันโบอะถ้าบางทีเขาหยิบชั้นนี้หยิบชั้นนี้เออเหมือนไก่ออกไข่แล้ว แต่นี่ป่าเอาเกงในไปเติม ซึ่งมึงจะมีทำไมตั้งสองร้อยตัวนะบอกว่า <laughs> แล้วถ้าเปิดขึ้นมาแล้วไม่เห็นโดนเติมเนี่ยนางอาละวาดเป็นกอซิลล่าเลย แล้ววันนั้นพี่ทำ overnight ครั้งแรก
เออ
บัตเลอร์เนี่ยพอผ่านการทดสอบเลยหมดแล้วเนี่ย มันจะมีที่หารือโหดที่สุดเลยคือ overnight เพราะทำคนเดียว ถ้าน้องโชคดีเนี่ย
อ๋อ
คนไปเที่ยว New York อ่ะ
อืม อืม
เขาจะไม่วุ่นวายตอนกลางคืน
ครับ
เพราะเขาออกไปเที่ยวกันหมด
อืม
แต่วันนั้นนะอีพวกเที่ยวสันกลับเร็วหรืออะไรก็ไม่รู้แล้วเมาหรือบอกโอ้วุ่นวายกับพี่หมดเลย
อืม อืม
แล้วอีนี่อีคนคนคนนี้มา director คนนี้ แล้ว ก็ไม่เรียก butler ไง
ครับ
ไปเรียก front office เพราะเขาชอบชอบอาละวาดที่
อืม
front เพราะเดินเข้ามาเห็นก่อนนะว่า
เออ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 
อาละวาดเดี๋ยวเลยพี่ก็ไม่รู้เรื่องอะเพราะไม่ได้เพจพี่ พี่ก็ไปยุ่งกับไอ้พวกเมา <laughs> เอาส้มเอาอะไรให้กินทั้งโรงแรม
เออ
ปรากฏว่า front desk เพื่อนพี่โทรมา จอมอยู่ขึ้นไปห้องมิสเตอร์นี่เร็วที่สุดเลยนะ
ครับ
ทำไมกางเกงในหายไปตัวหนึ่ง ครับ แล้วพี่ก่อนถ้าเกิดพี่ขึ้นไปโดยที่รอลิฟต์นู่นนี่นั่นเนี่ย
<laughs>
มันช้า
อ่า
มันจะทำให้คนพวกนี้ประสาทกิน
แล้วพี่จอมทำไงฮะ
พี่ต้องโทรขึ้นไปก่อน
อ่า
อย่าง butler ถ้าเราจะช้าเนี่ย เราจะขึ้นไปช้าเนี่ย
โอเค
เราต้องโทรไปก่อน
ครับ
แต่พวกนี้เขาจะเขาจะรู้ไง butler จะเข้าจะออกจะอะไร เพราะรู้ว่าเราสร้างประโยชน์ให้เขานะสร้างความสะดวกสบายให้เขา
อืม อืม
พอพี่โทรขึ้นไปนะฮะ Where the fuck are you พูดได้ใช่ไหม F you fucking you where's my fucking fuck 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 น้องมีตัว F มากกว่าประธานกิริยากรรม
พูดได้ฮะ เออ
พี่ก็แบบว่าเย็นไง
เออเออ
ก็เย็นบอกว่า I be right with you momentarily
<laughs>
แล้วพี่ก็วางแล้วรีบขึ้นไปเพราะเดินระหว่างในในใน hallway แล้ว
เออ
F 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 F
เออ
มึงจะอะไรกันนักหนาเนาะปะ
เออ
พอพี่เปิดประตูไปตอนนั้นตอนนั้นพี่ยังบอกแล้วพี่เนียบน้องแล้วแบบน้ำหนักน้อยไปครึ่งหนึ่ง
ครับ ครับ
เราถูกสอนว่าเราต้องดู professional ตลอดเวลา ซึ่งการดู
ครับ
professional มีหนึ่งสองสามสี่พี่บอกว่า ฉันไม่มีอะไรขาด
อืม
พี่ก็ยืนอยู่นะในวัยยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเท่านั้น
อืม อืมอืม
เปิดประตู F F ยัง F อยู่เลยเปิดประตูพี่กูจะโดนอะไรไหมเนี่ยโดนกางเกงในขว้างหน้า พี่เปิดเปิดเปิด Hi one underwear is missing บอกพี่แค่นั้น
<laughs> แค่เนี้ย
มึง fuck up ทั้งเกาะแมนฮัตตันคือแบบเนี้ย
เออเออ
my underwear
เออ
one underwear is missing
ครับ
พี่บอก I have it with me ไม่รู้ว่าต้องการอะไร
เออเออ
เพราะว่าเรามีทุกอย่างอยู่ในถัง
เออ เออเออเออ
I have it with me
เออ
แล้วไม่ด่าอะไรพี่อีกเลย
เออ
อย่างเงี้ย
แค่นั้นเอง
แล้วแขกมีอย่างนี้เยอะจำไว้เลยนะฮะว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า star struck อย่างหนึ่งคือเวลาเห็นคนดังแล้วตื่นเต้น
ครับ
กับเวลา บริการคนที่อาละวาดหรืออะไรแล้ว
อืม
พี่ไม่มีอาการนั้น เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยไม่แข่งกับใครเราแข่งกับตัวเองทำให้แขกคนนี้เรารู้ nature ของแขกแต่ละคนละ
อ๋อ
เราจะต้องทำให้เขาแบบลืมเราไม่ลง คือพี่สนุกยิ่งเวลาเห็นใคร enjoy service ที่เราทำให้เขาเนี่ยพี่ยิ่ง enjoy มากกว่า
อ๋อโอเค
พี่เนี่ยรักบริการของจริง ชอบแก้ปัญหาด้วย
อืมอืมอืม
เวลาที่พี่จะไปลาแขกที่เขามาอยู่สมมติมาจาก Midwest เป็นมหาเศรษฐีมาจากกลางอเมริกาอย่างเงี้ยนะก่อนเขาจะกลับเนี่ยพี่ก็ต้องไปลา
ครับ ครับ
บอกเขาไม่อยู่เขาปิด do not disturb ห้อยที่ประตู ยังเป็นโบราณอยู่นะห้อย
อืม
do not disturb พี่ก็โอ๊ยตายละไม่ได้ลามิสเตอร์เรารู้สึกรักเขาจริงนะเพราะเราไปอยู่นู้นเราไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีอะไรแล้วผู้ใหญ่สองคนนี้เขาเอ็นดูเรามากบอกว่าตอนนั้นพี่อายุแบบยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
อืม ครับ อืม อืม อืม
พี่ก็เขียนจดหมายพี่ในลายมือสวยสุดในโรงแรมเชื่อหรือไม่สมมติภาษาอังกฤษนะฮะพี่เขียนมันแบบตัว
อ่ะ <laughs> เออ เออเออ
เป็นแบบโบราณเลยอะ
ตัวเขียนเออ
เออแล้วพี่ก็ไปสอนทางใต้
อืม
เป็นการอำลา อันนี้เป็นครั้งแรกของเขานะ
ครับ
น้องเชื่อไหมว่าอีกสี่ปี พี่เป็นใหญ่เป็นโตละ
อืมอืม
ไม่ได้อยู่บนฟลอร์แล้วไง
อืม
ก็มีคนโทรมาบอกว่าเออจอม ทุกคนเรียกพี่ว่าจอม มีคนมาถามหา you นะมีจดหมายมาด้วย <laughs> you ไปเขียนอะไรถึงเขาบอก really เนี่ยจดหมายเขาพี่ก็เอามัน
อืม ที่เคย เขียน
oh my god พูดด้วยขนลุกมันเป็นลายมือพี่เขียนลาแล้วพี่รู้เลยว่าคือใครนึกออกปะ
อ่าเออเออเออ เออเออ
พี่แบบโอ๊ยตายแล้วเห็นแล้วขนลุกน้ำตาจะไหล
เออ
พี่ก็เลยขึ้นไปหาโอ้น้องเขาเห็นพี่เข้ามากอดแบบ
ครับ
อะไรอย่างนั้นนะนึกออกปะ
อืมอันนี้อันนี้คือแรงบันดาลใจที่พี่ได้
เขาแต่งให้กับมาริลมอนโรเพราะเขาเป็นแบบ
อ่าฮะอ่าฮะ
love มาริลมอนโรมาก
ครับ
ปรากฏว่าเราอุ้ยตายแล้วได้มีโอกาสฟัง elton john เล่นเพลง Goodbye Norma Jean ปรากฏว่า
อืมอืม ซึ่ง เออ
พอขึ้นเนื้อมาร้องด้วยนะน้อง
อ๋อ
เป็น Goodbye England's Rose พี่แบบเพลงอะไรอะ
สุดยอดอะ